น้องตู
มีอะไรแม่
พี่นาไปซื้อสบู่ทำไมนานจัง
ไม่รู้เหมือนกันแม่ มาแล้วค่ะ ได้สบู่มาแล้ว
มึงไปซื้อสบู่ทำไมนานจัง
โอ้ยก็หนูไปซื้อดาวอังคารน่ะ
อีโง่ทำไมมึงไม่ซื้อแถวบ้าน
จริงแม่หุบปากชะก็มันแพงอ่ะแม่
แถวบ้านก้อนละกี่บาท
ยี่สิบบาทแพงมาก
แล้วที่ดาวอังคารกี่บาท
สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถูกใช่ไหมล่ะฮะ
แล้วระยะทางจากบ้านไปดาวอังคารเท่าไหร่
สองพันกิโลเอง
มึงซื้อแถวบ้านก้อนละยี่สิบก็จบ มันต่างกันแค่ห้าสิบสตังค์
โอ้ยแม่หนูก็ไปหาผู้ชายด้วยสิ
อะไรนะ
หนูไม่ได้พูด เมื่อกี้หนูไม่ได้พูด หนูบอกแม่แล้วว่าพี่นามีแฟนแล้วแม่ไม่เชื่อหนู ไอ้ตู้
ปึ้งยังไงอีนา มึงมีแฟนแล้วเหรอ
เปล่า ไม่มี
อีนา มึงเปิดประตูออกมาคุยกับแม่เดี๋ยวนี้
สวยแล้ว
ถ้ามึงออกมา มึงเจอกูแน่